สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชูชาแนลนะคะ ขณะนี้เรามาดูการทำอาหารทะเลนะคะ จัดการโดยฝีมือของคุณนิวนะคะ คุณนิวกาแฟกกอกนะคะ นี่นะคะ
แกไปนอนวัดนู่น
นี่นะคะอันนี้
วัดอะไรนะวัดอะไรนะวัดเปรี้ยวๆนี่แหละ
เขาเรียกว่ากุ้งอะไรคะทำกุ้งอะไรคะ
แกไปนอนอยู่วัดนู่น
ตัวนี้เราทำเมนูกุ้งแม่น้ำอบชีสค่ะ
อ๋อกุ้งแม่น้ำอบชีสนะคะ
ใช่
นี่นะคะเนาะ
ส่วนตัวนี้จะเป็นกุ้งลายเสือแช่น้ำปลา
อ๋อกุ้งลายเสือแช่น้ำปลานะคะ
ใช่
มีมะระด้วยนะแม่
อืม
ยายซอไม่มีอะไรถ่ายนะเพราะยายซอไม่มีกล้อง
ฮะ
อันนี้ก็
ไม่มีอะไร
ใช่ไหม
เป็น ฝีมือคุณนิวนะคะ
เราถ่ายไม่ได้
แล้วก็จะมีตัว หอยแมงภู่อบชีสเหมือนกันค่ะ ตัวนี้เราจะทำหอยนางรมทรงเครื่อง
ค่ะ โอ้นี่นะคะ
ค่ะ สงสัยเขาไปเก็บคุณกีน่าจะไปเก็บยอดกฐินกันอยู่
นี่นะคะก็เป็น
นะคะ ทานแบบเป็นทรงเครื่องกัน
เป็นการทำอาหารที่ประณีตมากเลยนะคะในการจัดอาหารนะคะ นี่นะคะดูฝีมือนะคะดูฝีมือนะคะ เนาะในการจัดอาหาร
เดี๋ยวให้ยายซอถ่ายบ้างดิ
โอ้โห นะคะ
อะไรนี่เคยกินไหมจ้า
โอ้นี่กุ้งแม่น้ำอบชีสนะคะเราไม่เคยเห็นนะคะเนี่ยเพิ่งครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะที่เคยเห็นนะคะ
เป็นตัวไซส์ตัวใหญ่
เนาะที่ได้เห็น นี่นะคะถ้าไม่มาบ้านกกอกแล้วก็ไม่มาบ้านกกตูมนะคะก็จะไม่ได้เห็นเลยนะคะเนาะการจัดอาหารและการประกอบอาหารที่ประณีตนะคะ <coughs> นี่นะคะอันนี้หอยแมลงภู่ตัวใหญ่มากเลยค่ะ
ๆค่ะ
อันนี้สั่งมาจากไหนคะคุณนิว
ตัวนี้ต้องถามพี่พอลลี่ค่ะ เพราะว่า พี่พอลลี่แกจะรู้ว่ามาจากที่ไหนนะคะ
ค่ะค่ะ
เนาะ
ค่ะอืม
นี่เพิ่นก็ โทรตามมา <laughs> ก็เลยได้มา
อืม อุ้ยสุดยอดมากเลยค่ะ แล้วแบบ
นะคะ
การทำจัดอาหารแบบนี้มันไม่น่าจะอยู่ตามป่าเขาลำเนาไพรนะคะนี่มันน่าจะอยู่แบบตามโรงแรมแบบ
พี่วันดูจาน
ชั้นหรูเลยนะคะเนาะ
อยู่ข้างหลังนี้ลูก ค่ะ
โรงแรม5 ดาวเลยนะคะนี่นะคะที่เราแบบเห็นนะคะเนาะก็ถือว่า เราได้มาเห็นวันนี้วันแรกนะคะนี่ก็จะเป็นห้องครัวของคุณพอลลี่นะคะแล้วก็คุณนิวก็กำลังประกอบอาหารนะคะเราก็ดูขั้นตอนการทำอาหารทำกุ้งแช่น้ำปลานะคะ นะคะเดี๋ยวจะดูหน้าตาเป็นอย่างไรนะคะเราก็ดูไปเรื่อยๆนะคะเนาะ ชมไปเรื่อยๆนะคะ
ค่อยมาดูตอนราดน้ำซีฟู้ดเนาะ
ค่ะ
นะคะ
เนาะ น้ำซีฟู้ดนี่ทำเองใช่ไหมคะคุณนิว
เดี๋ยวดูก่อนว่าพี่พอลลี่เพิ่นมีพริกใบแบบนี้เหรอลูก
อ๋อ
อยู่ตรงหลังตู้อยู่ในตู้ตรงนี้ครับลูก
อืม นี่นะคะ
40,000 sub นะคะ
เอามาหลายๆใบ
แม็กพี่แดง
นี่นะคะ อันนี้เรามาดู
นี่นะคะจะเป็น หมึกเป็น
อ๋อ
กุ้งอะไรนะลืมแล้ว
อันนี้จะย่างใช่ไหมคะ
ตัวนี้ค่ะจะย่าง
โอ
หมึก้กับกุ้งนะคะ
หมึกกับกุ้งนะคะ จะย่างนะคะ
ส่วนนี้ก็เป็น
ลงซอสนะ
แผนก
ลงซอส
ผักนะคะ
นี่นะคะ ผัก
ค่ะวันนี้นะคะ ก็เราก็
นี่นะคะ อันนี้ก็เป็น
มีผู้ใหญ่ใจดีนะคะสนับสนุนนะคะของทุกอย่างนะคะที่
กุ้งลายแม่น้ำนะคะนี่นะคะ กุ้งลายดำนะคะเนาะ
เห็นนี้นะคะ โดยจะมีเชฟใหญ่เรานะคะเชฟใหญ่
อันนี้ก็
ซื้อตัวมาจากกก
เขาเรียกว่าอะไรนะคะ ก็คือ
กาแฟกกอกนะคะ
จากผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งนะคะท่านก็สั่งมา
ซื้อตัวนะคะนี่นะคะ
เลี้ยงฉลอง
นี
40,000 ซับให้กับคุณพอลลี่นะคะ
่คือทำอะไรคะ
นี่เป็นกุ้งแม่น้ำอบชีสค่ะ
นี่นะคะ
กุ้งแม่น้ำอบชีสนะคะโอ้ฟังก็น่ากินแล้ว
ใช่ กุ้งแม่น้ำอบชีส
เนี่ยนะคะ ก็เป็นการย่างกุ้งนะคะ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าพรุ่งนี้นะคะพอลลี่น่ะจะไปฉีดวัคซีนนะคะ
กุ้งลายเสือนะคะ เมื่อกี้ก็บอก FC ไปผิดเนาะ เนี่ยนะคะเราก็
ตอนนี้
กุ้งลายเสือนะคะทำการย่างนะคะ เป็นกุ้งเผานะคะ ที่จริงถ้าเรียกเป็นกุ้งเผามันก็ไม่เผาเนาะถ้าเผานี่ต้องเอาไปกลบกับ <laughs> กับอะไรนะกับไฟกับถ่านเลยเนาะ แต่อันนี้ ย่างนะคะ ย่างนะคะ เป็นกุ้งย่างเนาะ
ปี
นี่นะคะ
กันนั่นแหละ
นี่นะคะ ก็เป็นการย่างปลาหมึกนะคะปลาหมึกกับกุ้งนะคะ โอ้กุ้งพอแล้วมั้ง กุ้งพอแล้วลูก
คุณ KAK
มันสุกแล้ว ถ้าสุกมากมันจะแห้ง
นะคะ
หรือจะเอาแห้งๆ
แม่เจ้าคุณเอาโทรศัพท์ไว้บ้านตานะ
ไปซื้อไผ่ให้หน่อยลูกไป
เอามา
ขี่ข้าง
ขี่ข้างๆเป็นสีทอง
อ๋อคางคก
ๆคางคก ดีนะ
คลิปชอบนี่ไม่เอาเลยเหรอกินได้
มันไม่เห็นวออะ ถ้ามันเห็นวอมันขึ้นเลยนะ
เอาทำไมเป็นตัวสีนี้
ระวังลื่นระวังลื่นลูกระวังลื่น
อื ม
นะคะ
จะไม่จับ
โทรศัพท์แม่อยู่ในมง
อ่ะแม่เงิน
มันอยู่ใน
โอ
ทอน
ห้อง้ เดี๋ยวนะ
นี่นะคะโอ้โหนี่นะคะอาหาร
เออไม่ให้ป้าพอลีออกมาแกะเลยแกะได้เลย
อย่าไปจับมันมีพิษลูกเอา
มันคืออึ่งอ่าง
ป้าพอ
มันคือ
นี่นะคะก็
ลี
คางคก
แม่อึ่งอ่างมันกินได้ไหม
การจัดอาหารเยี่ยมมากเลยนะคะ
ได้ ของคอมพิวเตอร์กินแล้ว
นี่คือราดซีน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็กินได้เลย
อันนี้เมนู อันนี้อะไรเนี่ย
ทาแป้งเหรอคะ
นี่นะคะแบบ
โอ
ประณีตมาก้เลยนะคะ
คือกินกุ้ง
มันเป็นสี
สดต้องกินแบบนี้ใช่ไหม
เหลืองทองนะคะเพิ่งเคยเห็นเนี่ย
กุ้งแช่น้ำปลา
แช่น้ำปลา
เอากุ้งแช่น้ำปลาแล้วเนี่ย
โอ้
เอาแช่แล้วเหรอนี่
ไม่เดี๋ยวเขาจะเอาน้ำจิ้มมาโรยใส่นี่
ยัง เดี๋ยวจะซีฟู้ดราดอ
โอ
ทำน้ำจิ้มราดเลย
ยู่
้
โอ้
เขาเรียกว่ากุ้งแช่น้ำปลา
ย
โหอันนี้เนาะกุ้งแช่น้ำปลาเห็นนึกว่าเอาจะเอาไปตากแห้งนะนี่นะ
นี่นะคะเป็นการ ประกอบอาหารที่ยอดเยี่ยมนะคะ
นึกว่าจะเอากุ้งไปตากแห้งนะนี่
ตกแต่งนะคะเป็นการตกแต่งอาหารนะคะ มันจะมืดไปนิดนึงนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะเนาะ
เมนูแบบนี้ก็ต้องเชฟนิว
โอ้ย
กิน
ขอช้อนอีกอันหน่อยลูก
เป็นไง
พอละ
แมงภู่สดๆเลยนะครับ
กระเจี๊ยบเป็นไงกระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบกรอบ
เห็นไหมมองเห็นไหม
เห็นชัดมาก
เปิดแฟลชหน่อยสิ
เอ๊ะโทรศัพท์ดีเนาะ
จะสวยงามมากไม่กล้าทานนะคะแบบนี้นะคะคุณพ่อออกมาแล้ว
เอ้ ย
อือหือสวยมาก
นะคะมานั่งข้างนอกรอก็ได้พ่อ
ก็แล้วกินกุ้งแช่น้ำปลามั้ง
เอาใส่ถุงมาอย่างเดียวใช้ได้เอาน้ำตาลผงชูรส
นี่น้องนิวก็
นี่นะคะโอ้ย
เอาใส่ถุงมาเทมาทีเดียวจบ
นิวเขากำลัง
เชฟใหญ่เรานะคะ
อือ
เรียน
เบิ่งมือพี่น้อง
หือ
ถ้าไปเข้า
กางเกงเชฟนะครับกางเกงเชฟ
เทคมันไม่ทำ
ระวังเหยียบ
ถ้ามันได้ชุดหนึ่งอ่ะ
แบบนี้นะ มันเอาเครื่องมาโปะ
น้ำตาล
มันเอาคลุกใส่เลย
โปะโปะโปะเต็มเลยใช่แล้วก็หากุ้งแทบไม่เจอเลย
รสดีใส่เขาพร้อมเลย
แต่อันนี้ก็คือทำแบบระดับภัตตาคารเลยใช่ไหม
นี่นะคะคุณนิวก็ ทำการประกอบอาหารนะคะ
ใช่ใช่
อันนี้ทำแบบเป็นคำเป็นคำนะคะ
ดูสิ โอ้ยแบบประณีตมากเลยนะคะ
เราต้อง
แล้วจะพอกันหรือเปล่านี่
นับคนนะ
ไป
ได้10ตัวคนละคำหมด
อันนี้จะ อันนั้นจะพอไหมนั่นน่ะ
เนี่ย
อันนี้พอผัดไหมน้ำพริกเผาอ่ะ
พริกเผา
อ๋อ
มา
ป้าซอจะผัด
ผัด
ผงกะหรี่ไม่ใช่เหรอ
ใช่
ตัวนี้
ไปไหนเอานั่นมา
อ๋อนี่คือเมนูของเรานะคะ
เอาสิ เอาไปเลยนะ
กินแบบนี้
อุ้ยนี่อะไรเนี่ย
โอ้
อันนี้คือหอย
หอยนางรมอบชีสใช่ไหม
มา
หอยนางรม
หอย
โอ้หอยแมลงภู่
เอ้ยไม่ใช่
แมงภู่
หอยแมลงภู่
อบชีสนะ
โอ้ย
อันนี้หอยนางรมตัวนี้นะครับ
คะ อู้
เนี่ย
มาแล
กุ้ง้
ว
มาถ่ายรูปหน่อย
มาแล้วนะคะนี่
มาดูมาดูนะครับ
วันนี้
กุ้ง
กุ้ง
ถูกรางวัลที่สอง
แม่น้ำนะคะ
แม่น้ำตัวใหญ่นะ
ค่ะ
กุ้งแม่น้ำนะครับกุ้ง
ครับ
วัน
แม่น้ำ
เมนูทีละอย่างทีละอย่างออกมานะครับ
เร็วๆขอถูกรางวัลที่สอง
อุ
น่าจะ
้ยนะคะกุ้ง
โอ้ยผม
เนาะ
แม่น้ำอบชีสนะคะนี่นะคะ
เกิดมาไม่เสียชาติเกิดนะครับชาตินี้นะครับ
แม่น้ำกุ้งแม่น้ำก็คือน่าจะเป็นของ
เพิ่งเคยเห็นเนาะ งามแท
ถ้าตายไปก็คือมี
ทาง
้
ความสุขนะครับแบบนี้นะครับ
ย่างกุ้งนะครับ ทางย่างกุ้ง
อือหือ
แล้วก็อันนี้เป็น
มาให้ลอง
เยี่ยมเอาไว้ตรงครัวหน่อยลูก
อะไรนะ
ถ้าเราเคยกิน
กุ้ง
ปู
แล้วเราก็ไปพูดกับเพื่อนโอ้
เออ
ทะเล
เคย
อัน
ผัดผง
กิน
นี้น่ะเหรออันนี้เหรอผงกะหรี่
กะหรี่
ดีนะครับหัว
หัวนี่ผงกะหรี่เนื้อ
ผงกะหรี่
อ๋
เนื้อมันเป็นยังไง
เนาะ
อแยก
กุ้งมันเป็นยังไงอร่อยไหมนะครับ
เจ๊ได้พริกมาไหม
อืม
สวัสดีครับคุณกิ่งแก้วคุณกัญญา
ฮือมาแส
อืม
เขาเอามาดำอย่างเดียวเขาเอา
พี่เฟื่อง
คุณกัญญาพัฒน์นะครับสวัสดีครับ
มามีแต่น้ำพริกที่ใส่มะนาวแล้วน่ะ
ใช่ไหม
ใช่เขา
โอ้เมนูเยอะแยะมากมายนะครับคุณนิวก็
ลืม
ถุงอยู่
อันนี้กุ้งแช่น้ำปลาโอ
ขนออกมาเรื่อยๆนะครั้บนะ
ย
เนี่ย
อือหือหอยแมลงภู่ค่ะ
น้ำจิ้มนะครับนะครับ
นี่เนี่ยอันนี้น่ะโอ้ยเรา
พ่อหิวนะคะทานก่อนเลย
ให้แล้วให้แล้ว
นี่นะคะ
ขอให้ตาทานไปก่อนนะครับผัดผงกะหรี่
ให้ตาทานไปเลยเนี่ย
ทำให้ตาไปแล้วให้ตาไปแล้วตากินไปแล้วทำให้เรียบร้อยแล้ว
ตาก็จะได้
ทำให้ตากินก่อนเพื่อแล้ว
ทานข้าวแล้วก็กินยาเข้านอนนะครับ
อันนี้ก็หอยนางรมนะคะทรงเครื่องนะคะ
ยายซอทำให้กินแล้ว
คนมาด้วย
อ๋อน้ำจิ้มซี
ค่ะ
มา
ฟู้ด
โอ้นะคะ
เอาน้องกระซีฟู้ดอ่ะ
ครับขอบพระคุณมากนะครับ
อ๋อนี่ก็ตำมาเหมือนกันเนาะ
นี่นะคะแบบน่าอร่อยอร่อยมากหอมมากนะคะ
คุณอะไรเป็น
นี่นะคะ
คุณเพนพรหรือเปล่านะครับถ่ายรูป
พริกนี่ไงใส่ไปเลยลูก
สำหรับคลิปนี้นะคะขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด
ให้ดูหน่อย
Subscribe ช่องเฟื่องบุญชูชาแนลนะคะ
นะครับอันนี้ก็จะเป็นอะไรนะหอยอะไร
อันนี้เป็น